การประชุมที่ 2 ครับ All right, everyone, thanks for being here today นะครับ ครับเอาละทุกคนเอาละทุกคนนะครับ ขอบคุณขอบใจมากที่จะมาอยู่ที่นี่ในวันนี้ ที่มาอยู่ที่นี่ในวันนี้นะครับ So let's get เรามาจุดๆกันเถอะนะครับ Does everyone knows Peter Thompson นะครับ ทุกคนรู้จัก Peter Thompson แล้วใช่ไหม No Nicola นะครับ คุณไม่รู้จักเหรอ Nicola โอเค You two haven't คุณทั้งสองไม่เคยจุดๆๆกันเหรอนะโอ้โอเคปีเตอร์อ่ะได้ปีเตอร์โอเค Why don't you introduce นะทำไมคุณจึงไม่แนะนำจุดๆๆ to everyone to ให้กับทุกๆคนล่ะนะ Tell us a bit about yourself นะบอกเราสักนิดเกี่ยวกับตัวคุณนะปีเตอร์ก็เลยแนะนำตัวเองครับ โอเค Hi everyone นะครับสวัสดีทุกๆคน My name is Peter Thompson. I'm the new partnership นะครับ ผมชื่อปีเตอร์ทอมสันและผมเป็นหุ้นส่วนใหม่นะครับ I've been with Brent Jones since 2002 นะครับผมอยู่กับ Brent Jones ชื่อบริษัทนะครับ มาตั้งแต่ปี 2002 แล้ว I was the business manager นะผมเป็นผู้จัดการจุดๆสักอย่างหนึ่งทางด้านธุรกิจ for the West for 2 years กับให้ทำงานกับบริษัท West เป็นเวลา 2 ปีนะครับ But now I've come to นะครับ ตอนนี้ผมมาจุดๆ you all at the head office นะที่สำนักงานใหญ่ตัวนี้นะครับ แซมกล่าวต่อครับ Well, welcome to the นะครับ at of the universe นะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่จุดๆๆของจักรวาลนี้นะครับ Peter นะครับ Right เอาละนะ This is Nicola Sullivan และนี่คือ Nicola Sullivan. She's our press นะครับ เธอเป็นนะจุดๆๆเรื่องของด้านสื่อของเรานะ And this is และนี่คือ Frank Arnold Frank Arnold Frank joined us too นะครับแฟรงค์ร่วมงานกับเราเมื่อ 2 จุดๆๆก่อนนะครับ as our head of PR, right นะครับ เป็นหัวหน้าเรื่องของ public relation นะตัวย่อนะก็คือประชาสัมพันธ์ Right, so นะครับ ถัดมานะครับ Meeting 3 ประชุมที่ 3 นะครับ Right, I think that's blah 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 with all the preliminaries นะครับ นั่นเอาละผมคิดว่านั่นคือจุดๆๆของทั้งหมดแล้วของส่วนของการศึกษาก่อนหน้านี้ Let's get down to the business มาเริ่มการประชุมกันเถอะ โอเค It's time for us to นะครับ เป็นเวลาของเราแล้วที่จะต้องจุดๆ from George Finch นะครับเอาสักอย่างจาก George Finch นะ George is going to จุดๆๆนะครับ George กำลังจะให้สักอย่างหนึ่ง our recent sales performance นะครับ ลักษณะของอะไรครับว่าศักยภาพทางด้านการขายในช่วงปัจจุบันของเรา Over to go George อ่ะมา จอห์นรับช่วงไปนะครับจอร์จรับช่วงไป จอร์จบอก Thanks, Karen. Right นะขอบคุณมาก Karen ขอบใจมาก Karen. Right นะครับ Overall ในภาพรวมนะครับ our sales well in the last quarter นะครับทีมขายของเราจุดๆๆได้ดีใน quarter ล่าสุดนะครับ I think this was due to excellent work by our blah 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 team. ผมคิดว่านี่สืบเนื่องจากการทำงานที่ยอดเยี่ยมของทีมจุดๆๆของเรา One or two of our team are really marketing there นะครับหนึ่งหรือ 2 ทีมของเราเนี่ยทำการตลาดได้ในจุดๆๆของพวกเขาเนี่ยได้อย่างดีนะครับ But when we look at our individual sector แต่เมื่อเราดูในลักษณะที่เป็นเอกในหน่วยที่เป็นย่อยๆ เป็นปัจเจกไปทีละหน่วยย่อยเนี่ย you will see that some did better than other นะคุณก็จะเห็นว่าบางส่วนทำได้ดีกว่าส่วนอื่นๆ Here's a quick overview of that นะนี่คือภาพรวมของจุดๆๆสักอย่างหนึ่ง Let's look at the telecom first นะครับมาดูที่ telecom ก่อนนะครับ The market is still a bit นะครับตลาดยังคงจุดๆๆ because of debt นะครับในเรื่องของหนี้สิน and lower share price นะครับและการมีส่วนแบ่งการตลาดที่ลดต่ำลงมา Despite ในส่วนนี้นะ the telecom sectors sales were very good, much better than we had นะครับในส่วนของงาน telecom ก็ยังทำงานได้ดีดีกว่าที่เราเคยมีจุดๆๆนะครับ And actually นะฮะในข้อเท็จจริงแล้วนะครับ this made us overall figures better than they would have been นะครับและข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยคือมันก็ทำให้เราในภาพรวมเนี่ยออกมาดีกว่าที่พวกมันเคยเป็นด้วยนะครับ Sales were up too นะครับการขายก็ดีขึ้นด้วยนะครับ for the reason that telecoms teams perform well นะครับด้วยเหตุผลที่ว่า telecom team ก็ทำผลงานได้ออกมาดีได้เช่นกันนั่นเองนะครับ Karen ได้บอกว่า "Great news, George." นะครับเป็นข่าวที่ดีมาก George เนี่ย We should think about rewarding the telecom teams somehow, but go on. นะครับฉันคิดว่าพวกเราคิดว่าควรจะต้องมีการให้รางวัลกับทีม telecom แล้วแหละนะต่อไปนะครับ Thanks, Karen. ขอบใจ Karen โอเค Let's turn now to pharmaceutical นะครับในเรื่องของงานยานะครับ As you can see อย่างที่คุณเห็น pharmaceutical was the other blah of the scale นะครับเป็นอีกจุดหนึ่งของใน scale ต่างๆนะครับ Sales performance is very poorly นะครับการขายแย่มากที่นี่เลยนะครับ I think it was a result of some bad นะครับ on our part. ฉันคิดว่าส่วนหนึ่งมันผลมาจากส่วนหนึ่งที่จุดๆของที่แย่ของเรานะครับ Two other conference organized held events about the new regulations before we did นะครับมีนะครับ การมีการจัดการมี organizer conference อื่นได้ทำการจัดงานกิจกรรมเกี่ยวกับอะไรใหม่สักอย่างหนึ่งซึ่งเป็นกฎระเบียบก่อนที่เราจะทำนะครับ No one came to our reference จึงไม่มีใครมาที่งานประชุมของเรา because they heard it all from our competitors first เพราะพวกเขาได้ยินเรื่องนี้จากคู่แข่งของเรามาหมดแล้วนะครับ I move on to the finance sectors now นะครับ จะไปที่แผนกการเงินบ้างนะครับ Things were not too bad here นะ มันก็ไม่แย่เท่าไหร่สำหรับที่นี่นะครับ The guys on the finance team perform well นะครับผู้คนในทีมการเงินเนี่ยทำงานได้ดี as ever อย่างที่เคย
Now what about IT? งานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศหรือ IT เป็นยังไงบ้าง Well, the IT sector performed นะครับงาน IT ในส่วนของ IT เนี่ยแสดงความสามารถออกมาได้จุดๆๆนะครับ The reason being that we made some mistake in our market นะครับ เหตุผลก็น่าจะเป็นเรื่องของการทำความผิดพลาดของเราในเรื่องการตลาด We just didn't seem to understand what IT people were นะครับ เราดูเหมือนว่าจะไม่เข้าใจว่าผู้คนที่ทำงานในฝ่าย IT เนี่ยเป็นจุดๆๆนะครับ In during the last quarter นะครับ ในช่วง quarter สุดท้ายหรือช่วง1ใน 4 ของปีล่าสุดสุดท้ายนะครับ โอเค That was that นะและนั่นคือทั้งหมดแล้ว Now let me turn our sales into current นะครับอันนี้ผมขอเปลี่ยนให้การขายของเราไปยังจุดปัจจุบันนะครับ และนั่นคือแบบฝึกทั้งหมดนะครับ ก็เติมคำให้เหมาะสมหลังจากที่ฟังนะครับ แล้วเตรียมไปฝึกในชั้นเรียนต่อครับ แล้วพบกันในชั้นเรียนครับ